มาวันนี้นะครับเอาใจสาวกหนวดกระดิกนะครับนะสำหรับมือล่าหมึกนะครับมือล่าหมึกนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับกดคลิปนี้แล้วรีบสั่งซื้อด่วนๆนะครับเพราะว่าผมจัดแค่ยี่สิบตัวเท่านั้นนะครับจัดแค่ยี่สิบตัวเท่านั้นนะครับใครที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้นะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับดูให้จบคลิปแล้วกดสั่งซื้อเลยนะครับไม่งั้นช้าหมดอดนะครับผมกับเจ้า Okuma นะครับเอราริสนะครับ ยี่สิบ ดี เอช ตัวนี้ใส่แขนคู่แท้จากบริษัท Okuma มาให้เลยนะครับน้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับซีลกันน้ำเค็มเพราะว่าตัวนี้เมืองนอกเขาเป็นรอกตกปลาหมึกนะครับเป็นรอกชายฝั่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกปืนสี่ตลับกันน้ำเค็มนะครับพลังเบรกอยู่ที่ห้ากิโลนะครับนะ body ก็จะออกเป็นสีฟ้าน้ำทะเลครับสวยมากสวยมากถ้าตีเป็นชิมาโน่ก็ประมาณชิมาโน่เบอร์ สองพัน นะครับซึ่งเป็นขนาดที่กำลังดีนะครับตัวนี้แนะนำใส่สายอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับอยู่ที่ยี่ห้อสายแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ไปสั่งสายจีนถูกๆมาม้วนละร้อย ร้อยยี่สิบแล้วบอกพี่มันใส่ได้น้อยจังเลยแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ได้ผิดที่รอกนะครับมันอาจจะผิดที่สายที่ซื้อมานะครับฉะนั้นไปลองเปลี่ยนสายดูนะครับซื้อสายดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้สายดีๆแบบ เทพๆนะครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับสายตกหมึกโดยตรงเลยเนี่ยม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเพิ่งจะสี่ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับเพราะว่าเราอ่ะเดี๋ยวได้ราคาส่วนลดของรอกไปแล้วนะครับก็เอาเงินที่เราได้ส่วนลดเนี่ยไปซื้อเป็นสาย พี อี ดี ๆแทนนะครับมันก็จะทำให้เราตีไกลขึ้นตกสนุกขึ้นนะครับสายมันก็จะไม่อมน้ำนะครับตัวนี้พลังเบรกห้ากิโลบอกเรียบร้อยแล้วนะเกียร์อยู่ที่ สี่จุดแปด ครับก็เรียกได้ว่าเป็นงานเหยื่อใต้น้ำโดยตรงนะครับหรือว่าใครที่จะซื้อไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับพวกไอ้เก๋าพวกสีกุลนะครับพวกอาจิได้หมดเลยจัดตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับกับตัว Okuma แขนคู่เอราลิส ยี่สิบ ดี เอช นะครับ ตัวนี้จัดโปรครับปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทย้ำนะครับปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจัดยี่สิบตัวเท่านั้นนะครับอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เรียกได้ว่าอยากจะจัดให้มือใหม่นะครับได้ออกไปตกปลาหมึกกันนะครับให้แบบ ช่วงนี้ก็คนตกหมึกเยอะครับแต่ว่าจะไปซื้อไดว่าบางคนเขาเป็นมือใหม่อ่าเราก็ต้องอย่างนี้นะครับ บางคนก็เป็นมือใหม่จะให้ไปซื้อรอกตัวหนึ่งแบบ สี่พัน เจ็ดพัน อย่างเงี้ยมันก็ยังไงอยู่นะบางคนไม่อยากได้แพงก็ผมจัดให้ครับราคาโปรเลยเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีแค่ยี่สิบตัวนะครับนะทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้าได้เลยนะครับรับประกัน สวยมากตัวนี้นะครับสวยมากจริงๆนะครับแล้วก็มีประกันจากบริษัท Okuma ให้เหมือนเดิมลดราคาไม่ใช่แปลว่าไม่มีประกันนะครับลดราคามีประกันให้เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโอเคส่วนใครคิดไม่ออกนะครับพี่จับคู่กับคันอะไรดีเดี๋ยว อี พี หน้ารอชมเลยครับรับรองเด็ดแน่นอนนะโอเคครับสวัสดีครับ